สวัสดีค่ะนี่นะคะ นี่ตรงนี้ก็
วัน
ต่อ
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี่นะมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้อ่ะมันก็จะเป็นแบบ รูๆเอาไว้ใส่ของแบบ เล็กๆน้อยๆได้หรือว่าจะใส่แก้วน้ำก็ได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแบบ
ที่ใส่ของเล่นนะพวกน้า
อะไรพวกนี้ที่แบบต้องใช้ในการแบบดูทีวีนั่งเล่นอะไรพวกนี้นั่งเล่น
สมุดหนังสือ
สมุดหนังสือ หรือว่าขนมที่แบบมันเก็บได้ในที่ร้อนอะ
ขนมมันก็ต้องเก็บได้ที่เราอยู่แล้วนี่
นี่ข้างหลังก็เป็นเบาะแบบนี้นะนี่
ไม่ใช่เก็บอะไรเย็นๆน้ำแข็งโป๊กฟันหักพอดี
ดันไปข้างหน้าอึ๊บ นี่แล้วก็เลื่อนได้
นี่หลัง
นี่เลื่อนได้นี่เลื่อนลงได้เห็นไหม
มันปรับได้นะคะสองอัน
นี่ปรับได้ นี่ปรับได้ทีละอันนี่อันนี้ก็ขึ้นไป ดันก่อน นี่นะนี่มันก็จะดันแบบนี้นี่ก็ทำได้ทั้ง3อันเลยนะนี่1 2 3นี่นะก็คือตรงนี้ ที่มันเป็น1 2 3ตรงนี้นะถ้าปรับแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ปรับก่อน ปรับได้หลาย ระดับที่เราชอบนะนี่
นะแค่59นะ9 วิแล้วก็
นี่นะ มันจะเป็น
กดใหม่
หมดเลย ตรงนี้ก็จะเหมือนกันส่วนตรงนี้เป็นเรียบยาวนะคะตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
ก็ตั้งแต่ทีแรกมัน9 วิพอดีอะ ก็
ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ
ไม่ต้อง
ก็เป็นเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย